ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งวันที่ได้เห็นกับตาตัวเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีก่อน ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา ฉันได้รับมอบหมายให้ไปทำข่าวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่แปลกประหลาดมาก ศพถูกพบไหม้เกรียมกลางวันแสกๆ ทั้งๆ ที่ไม่มีร่องรอยการจุดไฟหรือเชื้อเพลิงใดๆ เลย ชาวบ้านต่างร่ำลือกันว่าเป็นไฟผีสิง พวกเขาเล่าว่าวิญญาณของผู้ตายถูกขังไว้ ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ จึงแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาในรูปของเปลวเพลิง ป้าว่าเขาคงอยากจะบอกอะไรเรา ป้าแก่ๆ คนหนึ่งพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ วิญญาณร้ายแรงจริงๆ ฉันพยายามหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ไม่พบอะไรเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ฉันพักอยู่ในบ้านหลังนั้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา ช่วยฉัน เสียงนั้นเย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ ฉันตัดสินใจเดินตามเสียงไป จนกระทั่งพบกับห้องที่เกิดเหตุ ฉันเห็นเงาตะคุ่มๆ เคลื่อนไหวอยู่ ฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ฉันรีบออกจากหมู่บ้านนั้นทันที และไม่เคยกลับไปอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ ฉันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ฉันรู้ว่าไฟผีสิงนั้นมีอยู่จริง และมันน่ากลัวกว่าที่ฉันเคยคิดไว้มาก